น้อยง้างง้างสับศอกซ้ายครับ แม่วันนี้นี่มาหลากหลายทีเดียวครับแล้วตีเข่าซ้ายครับกดแขนของสายฟ้าน้อยเอาไว้แล้วตีซ้าย กรรมการแยก
ยังติดบังอยู่ครับสายฟ้าน้อยเอาเจอศอกครับเฉียวไปนิดเดียวดีครับที่ดึงหลบทันครับ โดนอีกแล้วครับโอ้โหกันกันไม่อยู่ครับ ขาแกยาวเหลือเกินครับดูฮะเป็นลักษณะเข่าโค้งนะครับโค้งหนีกำแพงครับ
นี้มีทั้งหมัดมีทั้งศอกมีทั้งแข้งเตะเตะคืนครับแล้วก็สับศอกซ้าย ขวางตีเข่าซ้ายครับเนี่ยครับกดแขนแล้วก็ตีซ้ายครับ กดแขนเอาไว้ครับสับศอกเอ้าไม่ตีเข่าเอาโดนศอกงัดศอกขวาแทงเข่าซ้ายซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้โหตอนนี้โดนอีกแล้วครับสายฟ้าน้อยครับ
โอ้โหชุดใหญ่ครับชุดใหญ่ครับมาทุ้งเข้าไปครับโอ้ตอนนี้ยืนรับอย่างเดียวแม่แบบนี้แบบนี้รอดไม่รอดครับโอ้ลุกช้าแบบนี้กรรมการต้องนับเลยครับ
โอ้โอ้ยนะ โอ้ลูกช้าครับหน้าแหกด้วยนะครับ โอ้นี่แตกบริเวณเปลือกตาด้วยครับจุดอันตรายทีเดียวครับกรรมการรัชกรดาราพันธ์นับนะครับโอ้โห รับเยอะจริงๆครับสายฟ้าน้อยครับวันนี้
โอ้โห
โอ้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ
ก็ชุดใหญ่เลยครับเริ่มจากเข่าครับแล้วก็มาศอกครับหลังจากนั้นก็พายุเข่าครับ
ก็เรียกว่ามีลูกลูกพลิกแพลงครับวันนี้ทางด้านของเจ้า
ไพโรจน์น้อย
ไพโรจน์น้อยครับ
ครับ
แม่ตีเข่าอยู่ดีๆครับแกสับศอกครับ แล้วก็ได้รับการชูมือไปครับ
ครับผ่านมาสามยกดูพระโอ้โหต่อยพุงเลยอ่ะ ต่อยท้องนี่ให้ขาตายก่อนเอาเทกระจาดเทมาแม่แต่ตัวเองเสียหลักล้มไปเองนะครับเอานี่อืมน้ำเมินสิงห์โดมทองฝ่ายแดงสายฟ้าน้อย แลกกันแบบคนละแข้งเลยอ่ะ ยังไม่เจ็บ
มวยมาตรฐานขึ้นอีกหนึ่งเวทีอ่ะพี่น้องชาวโคราชติดตามกันได้ไปลุ้นบนเวทีครับยกสี่ น่าจะเป็นไฮไลท์ชี้ชะตาแล้วครับยกนี้ แม่ต่อขาล่างเตะเหมือนฟุตบอลเลยครับทางด้านของสิงห์โดมทอง
อ้าวมาเตะขาอีกแล้วนี่สจพี่อุทัยดูเลยนี่อยู่ที่อุทัยธานีเสียชายสุโขทัยไปอยู่ที่ไหนเอาเทกระจาดล้มไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม
อ่า แม่เตะจนหนักแข้งเขียวแล้วครับคุณสมิงขาว
อ่า
สายไว้วันระยะขวาหวดอย่างเดียวสิงห์โดมทอง นักสู้จากจังหวัดจันทบุรีอ้าวหักล้มลงไป แม่อย่าออกอาการนะครับทางด้านของสายฟ้าน้อย ซ่อนอาการให้ดีโต้ให้เร็วครับซ้ายกับขวาอย่ารอท่าอย่ารอท่า
อ้าวขยับมาเรื่อยนะครับสายฟ้าน้อยแต่ก็ยังติดอ่ะ สิงห์โดมทองมีหมัดนะเล่นล่างเอาทำท่าจะเห็นผลแล้วนะขานะขานะเออเอา แล้วขวาไปทีหนึ่งสิงห์โดมทองตั้งหลักตั้งหลักเอาเอามาโห
อ่า โอ้ย
ย
นี่ครับต้องมีตัวช่วยแบบนี้ครับ อย่ามาทรงเดียวอย่ามาสไตล์เดียวครับชกมวย แม่ทำท่าสะดุ้งโหยงโหยงนะครับคุณสมิงขาว
เอา
ปูนาขาเก้ปูนาขาเก้อ่ะอ้าวโอ้ยลูกนี้สวยครับ แม่ลูกของครูน้อยเบิกเลิกปิ่นสินชัยครับ
เอา
ย่อตัวเตะกวาดล่างแบบนี้โอ้ยทำท่าตัวแข็งทำท่าตัวแข็งคุณสมิงขาว
เอ๊ะ เอาขาจะเดี้ยงแล้วทีขาจะขาจะกระเพกแล้วเอาลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อยเอาเอ๊ มีจุดแล้วมีจุดแล้วน้ำเงินเล่นเลยสิงห์โดมทองน้ำเงินเอาไล่แล้วทีมงานบอกว่าขาลูกเดียวขาลูกเดียว
อ่ะมาอยู่บนเวทีชีวิตคือการต่อสู้ครับสอดอาการให้ดีครับ อย่าไปอ่อนแออ่อนแอก็จะแพ้ไปครับ ถูกใจไปต่อไหมถูกใจไปต่อเอาโดนขาอีกแล้วแกเตะขาอย่างเดียวก็จะมีขาว
โอ้ยโอ้ย
ไม่เตะอย่างอื่นเลย
เอ๊ะเอ๊ะจะเดี้ยงแล้วเนี่ยอ้าวโอ้ต่อยท้องเอ๊ะต่อยท้องเตะขาเข้าตำราเลยนะครับเตะขาต่อยท้องเตะขาต่อยท้องเอาเฮ้ย้
โอ ยโยกเยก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 มาต้องคว้าไว้ก่อนคว้าไว้ก่อน คว้าไว้ก่อนครับสายฟ้าน้อย
โอ้ยอาการไม่ไหวเลยนะครับสายฟ้าน้อยเจ็บไปหมดแล้วนะข้างล่างเจ็บเยอะเลยอ่ะอ้าวโดนอีกแล้วอ่ะอ้าว อ้าวอ้าวโอ้ยไปแล้วจะไปไม่ไปไปเลยโอ้ย
โอ้ ไม่ไหวครับยางแตกครับ ยางแตกกลางทางครับ แตกปลายยกสี่ครับโอ้โหโหด อ่ะโชว์ฟอร์มได้สวยงามครับ พยายามจะกัดฟันแรกครับสายฟ้าน้อยแต่ว่ายืนไม่ไหวคุณสมิงขาวครับภาพช้าครับ
อ้าว มาดูนะครับหนึ่งหนึ่งดอกขาก่อนสองดอกเอาลูกนี้โอ้โหกรรมการเห็นโดนมาตลอดนะครับโดนสะสมมาไม่ไหวแล้วอ่ะกรรมการเนี่ยโอ้โหเห็นอาการของฝ่ายแดงเลยนะครับสายฟ้าน้อย
แล้วก็เนี่ยครับโอ้โหปวดตรงไหนบอกมาครับตอนนี้พาทัวร์เลยครับนวดนะครับ เลือกแล้วครับยัดเข้าไป ซ้ายยัดเข้าไป
โอ้ย โอ้ยชุดใหญ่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 กรรมการเอากรรมการแกะแยกเอารออีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
เอาละครับรอดไม่รอดแล้วครับตอนนี้ครับสถานการณ์ไม่ดีเลยนะครับสายฟ้าน้อยเจอเข่าซ้ายครับ เข่าซ้ายยัดมา โอ้รับเป็นผู้รับแต่เพียงผู้เดียวครับตอนนี้
อืมเอาละครับยังได้โอกาสทีไว้ครับหมัดขวาราชศักดิ์ถึงตัวอีกแล้วครับ โอ้โหเข่าซ้ายยัดเข้าไปอ่า เสียงระฆังคุณพระช่วงท้ายยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นนาทีวิกฤตของสายฟ้าเลยครับ
สู้ไม่สู้เลยครับ ถ้าเกิดสู้ก็ยังพอมีรูชนะอยู่บ้างครับ ถ้าเกิดไม่สู้ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวกรรมการก็คงจับครับแบบนี้ ขยับเข้าไปครับราชศักดิ์แหม ถ้าเกิดน้องไม่สู้ยิ่งดีเลยนะครับขู่ไปเรื่อยครับเอาหมัดซ้ายครับทางด้านของ สายฟ้าน้อยอ่าละครับพื้นขึ้นมา
แม่ ไปปอดเขาเองนะครับทางสายฟ้าน้อย อาวุธแกก็ดีรูปร่างแกก็ดีแต่ว่าแกโดนในไม่ได้นะครับโอ้โหเหมือนกุ้งเผาเลยอ่อนไปเรื่อยเลยอ่ะ
อืมเอาละครับหมัดหนึ่งสองครับต้องสู้เลยครับ ไม่สู้ไม่มีรู้ชนะต่อยหมัดอีกแล้วครับฮุกซ้ายครับทำได้ดีเอาละครับ
ขวาง
ฮึดได้ไม่ได้ครับ
ขวางครับแต่ว่าราชศักดิ์ตีขวาตีขวาอีกทีหนึ่ง โอ้โห มวยยาวแต่แสลงเข่าครับ เนี่ยครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ก็เห็นวันนี้ <laughs> เอาตีขวาครับราชศักดิ์สายฟ้าน้อยขยับเอาหมัดจิ้มหมัดซ้ายครับ ฮุกขวาครับ ขยับเข้าไป ขยับเข้าไปหมัดซ้ายหมัดซ้ายแหมต่อยต่อยไม่ได้ไม่ได้ทิ้งจากไหลนะครับเป็นต่อยเป็นหมัดตั๊กแตน หมัดซ้ายครับ
อืมนั่นแหละครับ ราชศักดิ์จากที่เดินในยกที่ผ่านมายกนี้หันมาต่อยเกมรับนะครับแข้งขวาครับอ่ะวงในตั้งแขนเอาไว้ครับเข้าซ้ายเข้าซ้ายเด้งเข้าไปสามเข้าสี่เข้าครับยัดเข้าไป อ่า เข้าสู่ช่วงนาทีที่สองครับเอาละครับกรรมการต้องเบรกเกมนับครับ สายฟ้าครับ นับแล้วครับหกแล้วครับเจ็ด แปดได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ
เอาละครับ รอดไม่รอดนะครับขยมอีกชุดหนึ่งขยมอีกชุดหนึ่งครับ ตีไม่ตีตีเข่าขวาครับยัดซ้ายขวาครับ ยัดซ้าย กรรมการยุติเลยครับ โอ้
แม่เพชรสุวรรณ เพชรสุวรรณกระชับพื้นที่ เจาะยางครับฮุกซ้ายแล้วต่อยขวาครับ โดนเต็มๆครับแม่เอ้า โอ้ยแม่ลุกช้าเลยครับ อายา
โดนเจาะยางโดนต่อยหมัดครับ เจาะยางขว้างกระจก น็อกยกสาม รางวัลพิเศษครับจากท่านประธานบริหาร
ล่ะครับไม่ฝังก็ต้องเผาล่ะครับ แม่มันก็ต้องใส่เต็มที่ครับเอาละ
มวยครับ เฮกันทั้งสนามครับตามต่อคุณชาชัย
รอยารอยาเขาเรียกว่ามวยรอยา เออไม่มีอะไร
โลกต้องโลกต้องจำครับ
รอยา
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะต้องเป็นคู่โลกต้องจำโอ้ โดนขาขวาครับสามสี่ ขับมุมกลางครับห้า หกเจ็ด แปด นับแปดไปแล้วครับ
อ่าตามต่อครับ
ไปต่อ
ลุกไม่ลุกครับไม่ไหวแล้วครับจบยกสี่ครับ โดนเตะขาเจาะยางครับ
โดนบ้างแล้วครับทางด้านของแสนรัก อ้าวโดนแล้วสะดุ้งแล้วสะดุ้งแล้ว แสนรักเอาแสนรักโดนหน้าขาโดนลำตัวไปไม่ไปไปไม่ไปทีฮูทีอิดทีฮูทีอิดคุณวิกกี้
โอ้โห แหม่มันมันสนุกตรงนี้นะครับแฟนๆดูครับโอ้ยตอนนี้ชาละวันครับไล่ล่าฟันศอกขวาอีกทีหนึ่งแทงเข่าซ้ายต่อยหมัดลำตัวลำตัวลำตัวโอ้ยไปไม่ลามาไม่ไหวแล้วโอ้ยโดนโดนหมัดโดนเคาะลำตัวโดนเคาะลำตัวโดนเข้าไปอีกทีโอ้ย ไปไม่ไหวนะครับมารับอาวุธเยอะเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
สงผิดกฎหมายผิดพรบมวยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ด้วยนะครับ อ่าเข้าไปบนเวทีกันต่อครับครึ่งทางยกสามครับ รูปร่างโครงสร้างดีทั้งคู่นะครับ แดงจะสั้นกว่านิดนึงน้ำเงินลอยๆครับอ่าโคราชกับกทมครับสิบหกกับสิบเก้า เหน็บแล้วได้เชียร์แล้วเอาละครับ แม่คู่แรกนี่ยังไม่ทันอะไรครับสี่หมัดไปเลยครับ คู่นี้มาถึงครึ่งทางแล้วครับนรินทร์ผ่องฮิรันงัดมา กลางเวทีครับคุณพิเชษฐ์
เอาละครับซ้ายเดินถึงตัว
แม่ ต้องชกเอาใจเจ้านายหน่อยครับเสียแขกมาเอ้งโอ้ย
โอ ย
คุณเวนก็มาเองเหมือนกันดันน้อย
โอ้ ยไปแล้วไปแล้ว
เรียบร้อยเลยลงเลยโอ้โห
ศอกครับโอ้โห
เด็ดขาดครับลูกนี้จังหวะศอกแล้วแทงเข่าซ้ายครับ แม่ บอกว่าคุณเบนก็มาเองเหมือนกันครับ เด็ดขาดเหลือเกินครับ นี่ครับ คุณเบนเกียรติทรงฤทธิ์ครับ และอีกคนหนึ่งที่ต้องขอแสดงความยินดีด้วยก็คือโล่เงินนะครับ
โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยเลย ก็พลาดไปนะครับจังหวะจะเข้าไปคว้านะครับโดนฟันศอกซ้ายแทงซ้ายจบเลยครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันนะครับ
อ่ะดูช็อตสวยๆ เจ เค สิบแปด ครับวันนี้โหดอีกแล้วครับ ทีมงานพลังใหม่
สี่ครับคู่ที่สองรายการศึกมวยไทยพันธมิตร เขาใหญ่สอสมหมายแดงน้ำเงินแสนรัก เกียรติทรงฤทธิ์ครับ ตลาดหลักทรัพย์ก่อนมาตัวยกที่สี่ครับโอ้โหอยู่ที่มุมน้ำเงินครับไร้ราคาครับแต่ว่าครั้งนี้เท่านั้นครับอาชีพให้เขาใหญ่ครับ ถ้าพลิกสถานการณ์กลับมาได้นี่โอ้โหไม่ได้เลยครับอาชีพห้าหมื่นบาทครับแล้วก็เรียบร้อยครับจบเลยครับ ตามไม่อยู่จริงๆครับเป็นทางด้านสายฟ้าน้อย แสนรักเกียรติทรงฤทธิ์ครับที่เอาชนะ ที เค โอ ยกที่สองครับ ยกที่สี่ครับขออภัย